สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง นะคะเราได้ติดตามภารกิจที่
ค่ะ
สามเนี่ยคือการจับปลาไหลนะคะ
อืม
แต่ละทีมก็โอ้โหทำได้ดีไม่แพ้กันสนุกสนานกันไปนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เป็นภารกิจที่ สี่ แล้วล่ะค่ะ ภารกิจที่ สี่ เราจะเริ่มต้นกันที่ศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะต้องไปเกี่ยวข้าวด้วยเคียว
อืม
ฟังดูแล้วไม่น่าแปลกนะคะ เพราะเราอาจจะคุ้นเคย
ค่ะ
แต่จะเกี่ยวแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
ต้องไปติดตามชมภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากคุณผู้ชมแล้ว The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง ค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับชมภารกิจที่สามการแข่งขันจับปลาไหลของแต่ละทีมไปกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มาติดตามรับชมการทำภารกิจที่สี่ เป็นการแข่งขันเคี่ยวข้าวด้วยเคี้ยวภายในเวลาที่กำหนดไว้สิบนาทีจะเป็นอย่างไรบ้าง
เอาครับกาทุ่นข้าวชุมชนของเราวันนี้นะครับทุ่นข้าวชุมชนบ้านน้ำเคียนอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เรานำสมาชิกมาแข่งแข่งขันนะครับเกี่ยวข้าวโดยเคี่ยวนะครับถึงวันนี้กติกานะครับเราใช้คนที่คนนะครับ นาชายคนที่คนนะครับ ยิ่งนึ่งยิ่งท้องจ่ายท้องนะครับ พอเคี่ยวเสร็จแล้วนะครับแล้วมัดนะครับ พอมัดถึงอะไรกัน ถึงเราเวลาการแข่งขันตรงนี้เราใช้สิบนาทีนะครับ
เอาล่ะครับผู้แข่งขันก็พร้อมแล้วมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันครับ
เอาเชียร์กองเชียร์เชียร์นะ
ต่อจากนี้ก็จะเป็นการนำข้าวที่เกี่ยวได้ไปทำการฝัดเพื่อนำเมล็ดออกชั่งน้ำหนักกันครับ สมัยก่อนไม่มีอุปกรณ์ช่วยเกษตรกรรุ่นปู่ย่าตายายใช้เท้านวดข้าวครับหลังจากที่ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะนำข้าวบรรจุกระสอบต้องนำเมล็ดข้าวมาตรวจวัดค่าความชื้นก่อนโดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่าความชื้นที่วัดได้ ย ยี่สิบจุดเก้า ครับผม เมื่อได้ค่าความชื้นแล้วก็จะนำไปคิดคำนวณหาน้ำหนักสุทธิอีกครั้ง จากค่าความชื้นมาตรฐานความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
กับขั้นตอนต่อไปครับข้าวที่เรานวดได้แล้วใส่ซอบนะครับตอนนี้เราได้ประมาณสี่กระสอบนะครับแล้วก็ให้สมาชิกช่วยกันชั่ง
มามาเถิดพวกเรา มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทย
ที่บกนะเอา เอาครับเอาในเครื่องกินเล็ก
เก้าสิบแปดจุดยี่สิบ
เอ้ยเกือบร้อยเกือบร้อย เอ่อตอนนี้เราได้นำนักทดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปฮักนำนักทุตีกาเดี๋ยวก็เชิญเจ้าหน้าที่ทุนวิจัยข้าวนะครับมาเปรียบเทียบความชื้นกับ
เดี๋ยวเรามามามาดูวิธีการการคิดคำนวณนะครับ ตามตามสูตรนะครับ
วิธีคำนวณหาค่าความชื้นข้าวมาตรฐานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนำ หนึ่งร้อย ลบด้วยค่าความชื้นที่วัดได้ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นนำไปคูณด้วยน้ำหนักที่ชั่งได้ เก้าสิบแปด กิโลกรัม และนำไปหารด้วย แปดสิบห้า จะได้น้ำหนักเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมครับสำหรับกติกาให้คะแนนภารกิจที่ สี่ นี้ สิบ กิโลกรัมต่อ หนึ่ง คะแนน ทีมนครศรีธรรมราชทำน้ำหนักได้ เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม เท่ากับได้ เก้า คะแนนครับผม อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า ฟาร์มชาแนล
ติดตามชมแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจให้คะแนนกับทุกๆทีมที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ
ค่ะ
วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์นะคะ F แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบค่ะ
ค่ะ
จากนั้นส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ทุกคะแนนเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกๆทีมนะคะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่าฝากกันไว้ด้วยค่ะ เตือนนะคะ สิบหก จังหวัดนะคะ ตอนนี้ระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะคะ โดยทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภค่ะ ได้เตือนภัยในช่วงนี้นะคะ จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ในทะเลจีนใต้ตอนล่างเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะทำให้มีฝนตกชุกถึงหนักมากนะคะ ในบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มรวมถึงคลื่นลมในทะเลค่ะ จะมีกำลังแรงนะคะ เรือเล็กนี่ควรงดออกจากฝั่งนะคะ พี่น้องประชาชนค่ะที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดนะคะ ได้แก่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และจังหวัดสตูลนะคะ สำหรับประชาชนหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะคะ ต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนนะคะ หนึ่ง เจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารด้านการเกษตรนะคะ จากแฟนเพจของรายการเราได้ค่ะ เพียงแค่คุณเข้าไปกดไลค์ถูกใจกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเชียร์กันหน่อย เอาเชียร์กันหน่อย ทีมนครสู้ สู้ สู้ครับ